สวัสดีค่ะย่าตานะคะ วันนี้ย่าจะพามารู้จักกับเนียมหูเสือด่างนะคะ อันนี้เนียมหูเสือเนี่ยจะมีอยู่2อย่างคือแบบเขียวหมดเลยกับแบบใบด่าง ที่ขอบใบด้านนอกก็จะเป็นสีขาวครีมๆนะคะ เราก็เลยเรียกว่าเนียมหูเสือด่างนะคะ ส่วนเนียมหูเสือนี่ก็จะมีชื่อเรียกหลายชื่อนะคะ อย่างหอมด่วนหูเสือ ผักห่านใหญ่ก็เรียกนะคะ ก็แล้วแต่ท้องถิ่นไหนที่จะเรียกกันนะคะ เป็นพืชที่ขึ้นอยู่แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แถวไทยพม่าลาวกัมพูชานะคะ แล้วก็แพร่ขยายไปในอินเดียบ้างในจีนบ้างนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสมุนไพรที่คนไทยและคนจีนรับประทานกันมาอย่างยาวนานนะ มีกลิ่นหอมนะ รับประทานเป็นผักสดกับอาหารประเภทลาบก้อยหรือว่ายำนะ และน้ำพริกนะ เพื่อช่วยดับกลิ่นคาวทำให้อาหารมีกลิ่นหอม และสามารถนำมาผัดหรือว่าใส่แกงแทนกะเพราได้นะคะ ปัจจุบันนี้ก็มีคนนิยมเอามาทำเป็นเครื่องเทศประกอบในอาหารไทยและฝรั่งนะ เพราะว่ากลิ่นของเขานี่จะคล้ายๆกับใบหูเสือนะ กลิ่นเหมือนเครื่องเทศออริกาโน ซึ่งเขานำมาโรยหน้าพิซซ่านะ เดี๋ยวนี้ก็มีคนนำเอา เนียมหูเสือเนี่ยเอามาใช้แทนออริกาโน่เลยนะคะ ส่วนสรรพคุณทางยานะ ใบเขาก็จะมีกลิ่นหอมฉุนรสเผ็ดร้อนนะ ช่วยบำรุงร่างกาย หรือว่านำเอาใบนี้มาบดเอาน้ำหยอดหู แก้ปวดหูฝีในหู หรือว่าหูเป็นน้ำหนวก ชาวบ้านทั่วๆไปก็จะนำเอาใบเขามาบี้บี้ใช้โปะไปที่แผลเพื่อที่จะใช้ห้ามเลือดนะ แล้วก็นำมาทาท้องเด็กแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ แก้หวัด แก้โรคหืด บำรุงร่างกายนะคะ แล้วยังแก้อาการปวดลดไข้ บางที่ก็จะนำมาพอกรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก แล้วก็รักษาอาการบวมก็มีนะคะ ส่วนมากตามบ้านของคนในภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือนี่จะมีเนียมหูเสือนี่ปลูกไว้กันเป็นประจำเลยนะคะ เพราะว่านอกจากใช้เป็นยาแล้วก็ยังมาใช้เป็นผักนะ กินเป็นผักได้ด้วยนะ ก็เลยปลูกไว้เพราะประโยชน์สารพัดอย่างเลยนะสำหรับเนียมหูเสือย่าก็พามารู้จักกับเนียมหูเสือด่างนะคะ วันนี้เอาชนิดใบด่างมาให้ดู อันนี้ให้ดูใบชัดๆเลยนะคะ กลางใบนี่จะเป็นสีเขียว ตรงขอบใบหยักแล้วก็จะมีสีขาวครีมอยู่รอบใบด้านนอกนะคะ เขาเรียกว่าเนียมหูเสือด่างนะคะ อันนี้สรรพคุณก็เหมือนกันกับเนียมหูเสือเขียวธรรมดานะคะ